ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC ทางสองเซียนนาดีสุขุสุคนนะครับ ครับมื้อนี้ก็มาตามต่อกับหวยลาวพัฒนานะครับ มื้อคืนนะครับ มื้อคืนปู่บุญมีนะครับปู่บุญมีโทรมา เมื่อคืนนี้ ให้ตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาเพราะว่าเซียนนาดี โทรไปหาปู่แล้ว ปู่บ่ได้รับปู่เลย ส่งตัวเลขขึ้นมาให้อีกนะครับ ปู่เพิ่นเอาเลขธูปนะครับเลขธูปกับเลขขันน้ำมนต์เพิ่นขอเลขลาวเมื่อคืนนะครับ ปู่บุญมีวัดป่า สิริมงคลนะครับ วัดป่าพระธาตุสิริมงคลครับ ของเซียนนาดีไปตามให้พี่ให้น้องนะครับ เพราะ ครับรอบนี้ก็ ตัวเลขของปู่มาส้นกันกับเลขธูปที่เซียนนาดีขอไว้นะครับ ขอไว้เป็นเลขธูปอยู่ พระเมียธรณีนะครับ <coughs> มาขอเพิ่นไว้แต่ต่องวดนะครับเป็นตัวเดียวกันครับตัวเดียวกันแล้วก็ เซียนนาดีก็ดีลงให้พี่ให้น้องเฮาเพราะว่า คุยกันไปก่อนนะครับเพราะว่าตัวเลขเพิ่นให้มาสุดเดียวนะครับคู่เดียวเน้นๆเลยปู่บุญมีให้มานะครับ เพิ่นให้มา คู่เดียว แต่ว่าเลขขันน้ำมนต์ FC เฮาก็เอาไปแปลเบิ่งได้นะครับเลขตัวเลขชัดเจนนะครับแต่ว่าตัวหนึ่งเป็นคล้ายๆค่าๆอยู่ แต่ว่าปู่เพิ่นว่า2นะครับตัวเลขตัวหนึ่งแต่ว่า เซียนนาดีเบิ่งเพิ่นเป็น7นะครับ7กับ9นะครับแต่ว่าตัวหนึ่งนี่บ่คือกันนะครับแต่ว่าตามเซียนนาดีเบิ่งนะครับเบิ่งแล้วก็ เฮาก็เข้าไปเบิ่งแนวทางไปนำกันนะครับ เบิ่งแนวทางตัวเลข รอบนี้ก็ ปู่ว่าเน้นๆเลยปู่บอกว่าเอาเน้นๆโลดเพราะว่าปู่ให้แค่ หางเดียวนะครับเลข2ตัวนะครับบ่แม่น3ตัว แต่ว่าเลขธูปเป็น3ตัวนะครับเลขขันน้ำมนต์2นะครับ เดี๋ยวเซียนนาดีสิเขียนลงให้พี่ให้น้องเฮา นะครับให้เบิ่งไปนำกัน เพราะว่าเลขธูปของเซียนนาดีจุดไว้อยู่นี่นะครับขอต่องวดนะครับจะเป็น192ครับ129ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเลขธูปของปู่เนี่ยมาส้นกันกับ ขอองค์พระแม่ธรณีอยู่นี่นะครับอยู่หน้าบ้านของเซียนนาดีนี่ครับ แต่ว่าอันนี้แตกแล้วธูปบ่เห็นนะครับ เพราะว่าฝนตกใส่ <coughs> ธูปก็เลยละลายนะครับ ธูปก็เลยละลายมานี่เฮาก็ต้องมาเบิ่ง เซียนนาดีเขียนไว้อยู่ครับเขียนไว้แล้วก็ บันทึกไว้พร้อมนะครับตัวเลขธูป ครับก็ชมบรรยากาศรอบหน้าบ้านแล้วก่อนครับสูดอากาศ บริสุทธิ์ซะก่อนเราจึงค่อยไปเขียนเลขนะครับพี่น้องเพราะว่ามันเลขแค่สองคู่นะครับ แค่สองคู่ เลขธูปกับเลขขันน้ำมนต์ปู่นะครับปู่ขอเมื่อคืนนะครับ ปู่จุดธูปเมื่อคืนนะครับ จุดธูปขอไว้แล้วก็ กับเลขขันน้ำมนต์ปู่นะครับปู่เฮ็ดเมื่อคืนนี่ปู่ได้ส่งตัวเลขมาให้ ครับเฮาก็จังค่อยไปเบิ่งไปชมไปนำกันนะครับ ตัวเลข ลาวพัฒนาปู่บุญมีครับ มาแล้วใหม่ๆนะครับ รอบที่เซียนนาดีไปสัมผัสเพิ่นนะครับ ไปสัมผัสปู่ สัมผัสหวยรัฐบาลไทยรอบที่แล้วนะครับก็บ่เข้านะครับของปู่ แต่ว่าปู่ว่าปู่ให้เลขเล่า พี่น้อง FC สายบุญนะครับ เพิ่น ถืกมาสองงวดซ้อนนะครับแต่ว่างวดนี้สิเป็นจังใดเฮาก็จังค่อยมาลุ้นกันครับ ครับเข้าไปเบิ่งนำกันครับเซียนนาดีสิเขียนให้พี่ให้น้องเฮา ให้เบิ่งได้ชมไปนำกันครับ ครับเขียนบ่ถนัดปานใดนะครับเอาเขียนทางข้าง จังค่อยสิตั้งให้พี่น้องเฮา ตรงๆนะครับไว้แต่แคปหน้าจอครับ <coughs> วันศุกร์นะครับเนาะพี่น้องวันศุกร์ วันศุกร์ที่18นะครับ สิงหาคม ตัวย่อนะครับเนาะ2566นะครับ ลาวพัฒนา อันนี้บ่แม่นเลขสูตรเด้อครับเด้อบ่แม่นเลขสูตร บ่แม่นเลขสูตรนะครับปู่เพิ่นทำพิธีขอนะครับขอ นำ ปู่พระภูมิอยู่ในวัดนะครับ วัดพระธาตุสิริ เอาบอกไปเมื่อกี้นี่ครับ วัดพระธาตุสิริมงคลนะครับ ลาวพัฒนา ปู่บุญมี บ่มีไฟฟ้านะครับหม่องปู่อยู่ นะครับ FC โชคหมานอยาก ทำบุญทำทานนะก็ อยากซื้อไฟโซลาร์เซลล์นะครับถวายวัดเพิ่นของปู่นี่ก็ติดต่อแอดมินมาได้นะครับติดต่อเซียนนาดีได้นะครับ ปู่บุญมี วัด พระธาตุ ครับเอาวัดพระธาตุซื่อๆเนาะครับ <coughs> บ่มีเลขวิ่งบ่มีเลขหยังนะครับปู่ให้มา เน้นๆนะครับ <coughs> ขันน้ำมนต์นะครับขันน้ำมนต์ ขัน น้ำมนต์ นี่เรียกขันน้ำมนต์นะครับ9 2นะครับ เลขธูปบัดนี้ เลขธูปนะครับ เลขธูปเป็นเลข3ตัวเด้อครับเด้อ เลข3ตัว9 2 9ครับ อันนี้เรียกน้ำมนต์นะครับ ครับบัดนี้ตั้งไว้พี่น้องเฮาตรงๆนะครับแคปหน้าจอครับ <coughs> ครับอันนี้เลข เซียนนาดีนะครับฟันลงในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มไล่ของเซียนนาดีนะครับฟันตะเลขวิ่งลงก่อนนะครับให้สายวิ่งสายหลุดเพิ่นเอาไป วิ่งไปหลุดนะครับ รอบนี้ฟันมาที่เก่านะครับ เก่ามาแท้แน่นอนนะครับเลขวิ่งลาวพัฒนาครับ อันนี้เลขปู่นะครับเด้อเลขปู่บุญมี วันศุกร์ที่18สิงหาคมนะครับ ศุกร์ที่18สิงหาคม2566ครับ ลาวพัฒนา ปู่บุญมีวัดพระธาตุ สิริมงคลนะครับ อำเภอเพ็ญนะครับจังหวัดอุดรนะครับปู่เพิ่นเดี๋ยวนี้กำลัง สร้างศาลามุงหลังคาศาลาการประเรียนนะครับแต่ว่าพันแล้วรอสร้างเฮ็ดหน้าพันแล้วนะครับทางพุ่นยังดำไห้ดำหน้าอยู่นะครับ ครับขันน้ำมนต์นะครับเลขขันน้ำมนต์92นะครับตัวเดียว เลขธูปนะครับ929ครับให้พี่น้องเอาไปพิจารณานะครับ เอาไปลุ้นไปเสี่ยงเบิ่งนะครับ ครับทางช่องนำเสนอก็เป็นแค่แนวทางนะครับตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เท่านั้นนะครับทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทางให้พี่น้องเฮาได้รับได้ชม เดี๋ยวไปเสี่ยงโชคนะครับ ครับคลิปวิดีโอนี้ก็ ให้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเด้อครับ เดินทางไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัยสุขุสุขคนนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่นะครับ ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมั่นๆ กับลาวพัฒนารอบวันศุกร์นะครับ มื้อแลงนะครับมีลุ้นนะครับ ครับเอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ